อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบสดุดีบทที่ 137 138 139 และ 1 โครินธ์บทที่ 13 ประจำวันศุกร์ที่ 2 กันยายน 2022 สดุดีบทที่ 137 คำควรพระเยซู เล็มพินาศแล้วณริมฝั่งลำน้ำแห่งบาบิโลนที่นั่นเรานั่งลงร่ำไห้เมื่อระลึกถึงสิโยน เราแขวนพิณเขาคู่ของเราไว้ที่ต้นหลิว เพราะที่นั่นผู้ที่จับเราเป็นเชลยเรียกให้เราร้องเพลงและผู้ที่กดขี่เราต้องการให้สนุกสนานกล่าวว่าจงร้องเพลงสิโยนสักบทหนึ่งให้เราฟัง เราจะร้องเพลงของพระยาเวห์ได้อย่างไรที่ในแผ่นดินต่างด้าวเยรูซาเล็มเอ๋ยถ้าข้าลืมเธอก็ขอให้มือขวาของข้าลืมฝีมือเสีย ขอให้ลิ้นเกาะติดเพดานปากถ้าข้าไม่ระลึกถึงเธอถ้าข้าไม่ได้ตั้งเยรูซาเล็มไว้เหนือความยินดีสูงสุดของข้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกถึงสิ่งที่คน เอโดมทำในวันที่เยรูซาเล็ม แตกพวกเขาพูดว่าจงทลายมันจงทลายมันจงถึงรากถึงโคนของมันเลย ธิดาแห่งบาบิโลนเอ๋ยเจ้าจะต้องถูกล้างผลาญผู้ที่ตอบแทนเจ้าให้สาสมกับที่เจ้าได้ทำกับเราก็เป็นสุข ผู้ที่เอาลูกเด็กเล็กแดงของเจ้าเหวี่ยงกระแทก ลงกับก้อนหินก็เป็นสุข สดุดีบทที่ 138 การขอบพระคุณและการสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยสุดใจข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ต่อหน้าพระทั้งหลาย ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์และจะยกย่องพระนามของพระองค์เนื่องด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ พระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระดำรัสของพระองค์เหนือสิ่งสารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กล้าหาญโดยประทานกำลังแก่จิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระราชาทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะยกย่องพระองค์เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระดำรัสจากพระโอษฐ์ของพระองค์และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมันคาของพระยาเวห์เพราะพระสิริของพระยาเวห์นั้นใหญ่ยิ่งเพราะพระยาเวห์แม้สูงส่งพระองค์ก็ทรงดูแลคนต่ำต้อย และพระองค์ทรงรู้จักคนโอหังได้แต่ไกล แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความยากลำบากพระองค์ทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกต่อต้านความกิ้วของศัตรูของข้าพระองค์และพระหัตถ์ของขวาของข้าพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระยาเวห์ทรงให้ประสงค์ พระยาเวห์จะทรงให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้งผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ สดุดีบทที่139พระเจ้าผู้สถิตทุกหนแห่ง ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพเจ้าและทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังและวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้นี้อัศจรรย์เกินพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ และข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ก็ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงตะวันออกหรือข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันออก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และ พระหัตถ์ของพระองค์จะช่วยข้าพระองค์ไว้ถ้าข้าพระองค์ จะว่าความมืด บังคับข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับองค์แม้แต่ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวันความมืดเป็นอย่างความสว่าง พระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์ ด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ระลึกแห่งโลกพระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดไว้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย ข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่งรวมกันเข้ามากมาย หนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสังหารคนอธรรมเสียส่วนเจ้าพวกคนกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้ายพวกศัตรูของพระองค์ให้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์มิได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือ และข้าพระองค์มิได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือ ข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเขาเข้ากระดูกดำและนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอจงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วๆใดในข้าพระองค์อีกหรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 1 โครินธ์บทที่ 13 แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆที่เป็นภาษามนุษย์หรือทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้จะรู้ความล้ำลึกทุกอย่างและมีความรู้ทั้งสิ้น และแม้จะมีความเชื่อมากยิ่ง จะย้ายภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะบริจาคสิ่งของของข้าพเจ้าทุกอย่างหรือยอมให้เอาตัวไปเผาไฟแต่ไม่มีความรักและจะไม่มีประโยชน์กับข้าพเจ้าความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริงความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและความทรหดทุกอดทนอยู่เสมอ ความรักไม่มีวันเสื่อมสูญแม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสลายไปแม้การพูดภาษาแปลกๆก็จะเลิกพูดกันแม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสลายไป เพราะว่าเรารู้เพียงบางส่วนและก็เผยพระวจนะเพียงบางส่วนแต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้วก็เป็นเพียงบางส่วนที่นั่นจะสูญไปเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็ก หาเหตุผล อย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการของเด็ก เพราะว่าเวลานี้เราเห็นสลัวสลัว เหมือนดูในกระจกแต่ในเวลานั้นจะเห็นแบบหน้าต่อหน้าเวลาข้าพเจ้ารู้เพียงบางส่วนแต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าและบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้